วันนี้นะคะก็รอคุณป๊ากลับมาจากทำงานนะคะ บอกว่าจะพาลูกๆไปเที่ยวนะคะ ก็อยากจะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะไกลๆสักที่นึง แต่ขี่รถออกจากซอยมานะคะเลี้ยวเข้าซอยแอมเวย์เก่านะคะ ก็มาเจอร้านข้าวซอยนะคะ ร้านเก๊าไม้นั่นเองนะคะ เป็นสาขา2ก็ไหนๆก็ผ่านแล้วนะคะ เหมือนจะเพิ่งเปิดใหม่ เราไม่ได้มาตามรีวิวนะคะเผอิญว่าเราขับผ่านนะคะ ก็เลยลองแวะเข้ามาทานนะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ เขามีห้องแอร์บริการด้วยนะคะ เย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวขอเวลานะคะ เลือกเมนูที่อยากทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายภาพของอาหารที่เราสั่งมาให้ได้ชมกันค่ะ มาถึงข้าวซอยเก๊าไม้นะคะ เราก็ต้องสั่งเมนู signature นะคะ น่าจะเป็นข้าวซอยเนาะ เราก็สั่งข้าวซอยไก่นะคะ มากันคนละชามเลยนะคะ ราคา 59 บาทนะคะ เมนูต่อไปนะคะ เป็นผัดไทยใส่ไข่ของเด็กๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยเป็นข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ข้นนั่นเองนะคะ เด็กๆแอบชิมไข่ข้นกันนะคะ บอกว่าอร่อยมากนะคะ แต่ว่ากินหมูกรอบได้นะคะ เพราะว่าคั่วพริกเกลือมาแซ่บมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ
อ่ะ แม่กับน้อง
ได้แบ่งแล้วเนี่ย
อร่อยไหมลูก บรรยากาศกว้างขวางพอสมควรนะคะ น้องฮาชินี่วิ่งเล่นสบายใจนะคะเผอิญว่าพี่แขกโต๊ะข้างๆเนี่ยก็แอบแซวเล่นคุยกับน้องฮาชิแล้วก็น้องฮานะ แล้วก็ให้ขนมน้องฮานะทานด้วยนะคะ แต่พยายามหลอกล่อน้องฮาชิเท่าไหร่ก็ไม่ยอมไปทานสักทีค่ะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
กินดี
ก็มาทานร้านนี้นะคะ อร่อยอิ่มแล้วก็ กินไม่หมดด้วยนะคะห่อกลับบ้านนะคะ แต่ก่อนกลับนะสองคนนี้เขาก็แวะเล่นไม้โยกกันนะคะ น้องก็ไม่ยอมพี่ พี่ก็ไม่ยอมน้องต่างคนก็ต่างไม่ให้กันเล่น คุณแม่ก็เลยต้องหลอกล่อไปหลอกล่อมานะคะ สรุปก็จบท้ายกันที่ว่างั้นเดี๋ยวคุณแม่จะต้องพาไปเล่นเครื่องเล่นกันดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปตามกันต่อคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปเล่นเครื่องเล่นกันที่ไหนคะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เด็กๆ2คนยังงองแงแย่งกันเล่นของเล่นไม้โยกนะคะ ที่ร้านข้าวซอยเก๊าไม้นะคะ คุณแม่ก็เลยต้องบอกว่าไปไปเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปเล่นของเล่นที่ไหนดีนะนะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเราจะพาไปเล่นของเล่นที่ไหนพอขับรถเลี้ยวเข้าโลตัสเท่านั้นเองนะคะ น้องฮาชิก็พูดออกมาทันทีเลยนะคะ ไปฟังกันเลยนะคะว่าเขาพูดว่าอะไรค่ะ
ครับ
ฮาชิพูดว่าอะไรครับ
ไม่อยากดูครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าฉันอยากดูไง
อาชีจะไปไหนครับ
ไปจะไปซื้อของเร็วๆจะได้มีเรื่องของจะไปทำไงดี
โลตัส
ถ้าเกิดฮาชิไม่ดื้อแล้วคุณแม่จะ
อยู่ข้างหน้า
ฮาชิไม่ดื้อคุณแม่จะอะไร
ไม่ดี
ถ้าชิดื้อคุณแม่จะ ถ้าชิดื้อคุณแม่จะอะไร
จะเดินน้ำมันไม่ดี แม่จะไม่ไม่ดีแม่ฉันไม่อยากดื้อ
ชีก็ดื้อทุกทีอ่ะ
ไปไป
ไปไหน
ไปนู่น
นู่นไหนอ่ะ
จอดรถกันหน่อย
ไปทำไมอ่ะ
ไม่จะไป
ฮาชิ
อันนั้นเสร็จแล้วอ่ะ
ทำอะไรเสร็จอ่ะ
บ้านอ่ะเห็นไหมเอ๊ะเห็นแล้วไปเลยไป
ชี้ฮาชิดื้อไปแล้วไม่ทันแล้ว
อะไรอ่ะ
ก็ชีดื้อไปแล้วอ่ะ
ป้าทำไมเราไม่ทำรถหัวตูดอะ
อันไม่ตื้อไม่ชอบน้อง
เราแบบหัวมันจะปูดตูด
ให้ครูบาหมด
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ชี้พูดว่าอะไรครับ
อันนี้ไม่อยากดื้อ
เพราะอะไรล่ะ
มันจะมีฟิวที่ดูนี่
มีแค่ที่เปียก
อาย
ชี้จะไปไหนอะลูก
ไม่ได้
พี่ฮานะลงไปเลย
รีบไปด้วย
ชี้ดื้ออะ
ไปไม่ได้
พูดดีๆถ้าไม่ดื้อ
ไม่ดื้อค่ะไม่ดื้อค่ะ
ชี้จะไปไหนครับ
เราไปนู่น
ใส่รองเท้าแล้วเหรอถุงเท้าอะ
ใส่ไปแล้วที่ไม่อยากใส่
เอ้าเขาไม่ให้เข้าก็อย่างที่เห็นกันนะคะพอเห็นเลี้ยวเข้าโลตัสนะก็รีบพูดทันทีเลยว่าฮาชิไม่อยากดื้อฮาชิไม่ดื้อนะคะไม่ดื้อ แล้วก็คุณป๊าก็แวะไปเติมลมที่บีควิกเมื่อกี้นี้นะคะเขาก็งองแงใหญ่เลยว่าเขาก็ไม่ดื้อแล้วนะคะนี่กำลังจะเดินเข้าโลตัสแล้วนะคะทุกคน ดูซิว่าเขาจะไปเล่นอะไรกันบ้างนะคะวันนี้นะคะเพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าเราจะพาเขามาเล่นของเล่นนะคะเพื่อให้เขาเลิกงองแงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ น้องฮาชิเล่นรถโยกไปโยกมาหยอดเหรียญนะคะแต่ส่วนน้องฮานะเนี่ยอยากเล่นคายเบบี้นะคะก็มาคีบตุ๊กตากันนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะคีบได้ไหมนะคะตอนแรกเนี่ยคีบไปรอบแรกคุณแม่ถ่ายไม่ทัน คีบได้แล้วนะคะดันมันล่วงตรงใกล้จะถึงทางที่หยิบตุ๊กตาได้อยู่แล้วเชียวนะคะก็สรุปหยอดกันไปเลยจ้า3เหรียญนะคะ30 บาทยังไม่ได้ตุ๊กตาเลยสักตัวนะคะมีความพยายามมากเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ คีบลงไปแล้วนะคะไม่ขึ้นเลยนะคะอันนี้คือรอบที่2นะคะรอบแรกถ่ายไม่ทันอันนี้คือรอบที่3แล้วนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะคุณปานินก็เล็งแล้วเล็งอีกนะคะบอกให้น้องฮานะอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบนะคะมันมีเวลาจำกัดด้วยนะคะต้องกดนะคะภายในเวลาเท่าไหร่กดแล้วค่ะกดแล้วค่ะลุ้นกันเลยนะคะจะขึ้นไหมคะโอ้ยหนักเกินไปไม่ขึ้นนะคะ สงสัยอีกรอบนะคะรอบที่4แล้วนะคะ จะได้ไหมคะรอบนี้ เล็งแล้วเล็งอีกนะคะ คุณปานิ้ง ลุ้นกันนะคะ คุณแม่ก็ลุ้นไปด้วยถ่ายไปยังลุ้นไปเลยนะคะ ว่ารอบนี้จะได้ไหมนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ได้ไหมคะ อึ๊บ ไม่ติดนะคะ เลิกเล่นกันดีกว่านะคะ ไม่หยอดแล้วนะคะ พาน้องฮาชิมาเล่นไม้โยกเหมือนเคยดีกว่านะคะ ไปชมภาพกันต่อเลยค่ะ น้องฮาชิก็มาหยอดเหรียญนะคะ ตัวนี้ก็มีให้เล่นได้นั่งได้2คน คุณแม่ก็เลยเรียกพี่ฮานะเร็วๆนะคะ มานั่งกับน้องเลย พี่ฮานะกระโดดมานั่งได้แป๊บเดียวนะคะ ก็ไม่อยากนั่งแล้ว ขอให้อุ้มลงให้หน่อยนะคะ แล้วก็ไปเล่นกับคุณป้าตรงไหนต่อเดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ อ๋อ ที่แท้นะคะ ก็มาเล่นเครื่องเล่นนะคะ โยนห่วงบาสเกตบอลกันนั่นเองนะคะ หายไป2พ่อลูกนานมากเลย คุณปานิ้งบอกว่าหมดไป 40 บาทแล้วนะคะ สำหรับโยนลูกบอล ลง ห่วงกับบาสเกตบอลนะคะ น้องฮาชิก็ร่วมด้วยช่วยแจมนะคะ โยนไม่ลงหรอกนะคะ แต่อยากเล่นกับเขานะคะ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะ ว่าเขาจะได้คะแนนกันเท่าไหร่นะคะ แม่น้องฮาชินะคะ มาครั้งนี้ครั้งที่2นะคะ ก็เริ่มหยอดเหรียญเองได้แล้วนะคะ ไปทุบหัวกบกันนะคะ นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห เป็นไง ยังไม่โดนนะคะ เอาไม่ทัน ไม่ทันนะคะ จนไม่ไหวแล้ว เอา ใช้มือจิ้มเลยนะคะ ใช้ค้อนทุบไม่ทัน ใช้มือดีกว่า คุณแม่ช่วยดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้คะแนนนะคะ ไม่ไหวนะคะ น้องฮาชิแย่งไปทุบเอง ยังไม่ขึ้นมาเลยลูก ทุบอะไรครับ อ๋อ ได้แล้ว โดนแล้วนะคะใช้มือด้วยนะคะ ใช้ค้อนด้วยนะคะ เล่นแป๊บเดียวนะคะ 1เหรียญ10บาทนะคะ สนุกกันไปให้เด็กๆ ได้เพลิดเพลินกับวันหยุดนะคะ ส่วนพี่ฮานะนะคะ ก็หนีไปปั่นจักรยานนะคะ เล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะคะ คุณแม่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคะ ปั่นจักรยานนะคะ นานมากเลยนะคะ นานกว่าเมื่อกี้ที่น้องอาชิตตีหัวกบอีกนะคะ เกมปั่นจักรยานนะคะ แล้วคุณปานิงก็ ทิ้งน้องฮานะ พาน้องฮาชิไปไหน ฮาชิอยากเล่นอะไรต่อแล้วนี่มีเหรียญ มีเหรียญด้วยนะคะ จะหยอดเองแล้ว แล้วหยอดไหม หยอดไปแล้วนะคะ ไปเล่นยิงปืนนะคะ เดี๋ยวไปชมน้องฮาชิยิงปืนกันค่ะ ถ้าปล่อยให้ยิงคนเดียวคงไม่รอดแน่ๆนะคะ คุณป๊ามาช่วยน้องฮาชิหน่อยครับ เดี๋ยวมาเล่นปิดท้ายนะคะ เหรียญสุดท้ายด้วยเกมนี้กันนะคะ คุณแม่เล่นกับน้องฮานะไปนะคะ ก็เล่นไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าชื่อเกมว่าอะไรเหมือนกันนะคะ ก็เป็นการเล่นครั้งแรกของคุณแม่เลยนะคะ เล่นไปถ่ายไปนะคะ เพราะว่าคุณปานิงก็ไม่ชอบถ่ายวิดีโออยู่แล้วนะคะ ก็เหรียญสุดท้ายแล้วค่ะ จบเกมนี้นะคะ เดี๋ยวลงไปช้อปปิ้งกันที่โลตัสกันข้างล่างดีกว่านะคะ ไปเดินโลตัสชั้นหนึ่งกันนะคะ ว่ามีของอะไรที่เด็กๆอยากซื้อบ้างนะคะ ฮาชิก็หยิบขนมใส่ตะกร้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ผ่านไปที่รถจักรยานนะคะ อยากได้มากเลยให้คุณแม่อุ้มขึ้นไปนั่งจะเอากลับบ้านให้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้สนุกสนานพอสมควรนะคะ ขึ้นรถปุ๊บนะคะ เป็นไงตามสภาพที่เห็นเลยนะคะ หลับคาขนมตามเคย ก็คงจะต้องล่ำลากันแล้วนะคะ เดี๋ยวพาน้องฮาชิไปหลับกันที่บ้านต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ